อามาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
เห็นเลยว่าอันนี้ต้องได้คะแนนเต็ม
ทำไมอะ
เพราะว่าโอ้โห คือเวลาเด็กๆเนี่ย ก็จะมีครูสั่งการบ้านมาว่าอ่ะเดี๋ยววันเนี้ยไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มานะลูก
อือฮึ ถ่ายรูปเงี้ยเหรอ
ถ่ายรูปมา
วิชาศิลปะอะสิ
น้องคนนี้ถูกอันนี้เป็นที่ประเทศจีนนะคะ
ครับ
น้องคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องถ่ายรูปค่ะ คุณครูชั้นอนุบาลเขาก็สั่งมานะ
ฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องมีอุปกรณ์ โชคดีเหลือเกิน พ่อเป็นตากล้องมืออาชีพ พ่อก็มีอุปกรณ์ให้
อ๋อ
แต่อุปกรณ์ที่ใช้มันไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ยังไง ยังไง โอ้ อุ๊ย ตาย
นี่เป็นไงคลิปนี้ไวรัลมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาดูดาวหรือเปล่าลูก ฮะ
อันนี้คืออุปกรณ์ถ่ายหนังของคุณพ่อนะคะ กับน้องวัยห้าขวบเท่านั้นเอง
เหรอ อุ๊ย ตาย
คือใช้กล้อง Red V Raptor ในการถ่ายรูปเพื่อจะทำการบ้านส่งคุณครูชั้นอนุบาลนี่แหละ
ครับ เฮ้ย
และอันนี้เป็นคลิปเบื้องหลังที่คุณพ่อเนี่ยถ่ายมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โฮ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปลูกไว้เนี่ยลองใช้อุปกรณ์พ่อซิ จนคลิปเบื้องหลังของคุณพ่อเนี่ยไวรัลมากนะคะ มีคนเข้าไปชมกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครั้ง
นี่คุณดูสิ
คิดดู
ผมนึกว่าน้องไปท้องฟ้าจำลอง
เออ
โอ้โฮ กล้องเหรอเนี่ย
คืออันนี้บอกเลยว่าไม่ได้คะแนนเต็มสิบก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ใช่
ซึ่งกล้องนี้นะคะก็คือกล้อง Red Digital Cinema แล้วก็ใช้กล้อง Red V Raptor คือ
ครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นตากล้องมืออาชีพนั่นแหละ แล้วก็มีเลนส์ซูมของ Canon นะคะ คุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าใช้กล้องเทพเนี่ยแหละเอาไปเลยลูก ถ่ายภาพสัตว์ป่าส่งคุณครูไปเลย ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หยวนค่ะ หรือว่า
ผม
สองจุดเจ็ด ล้านบาท
ผมอยากเห็นภาพที่น้องถ่าย
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไง
ไม่มีเหรอ?
รูปเป็ดรูปเต่าอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ น้องเขาเอาไปถ่ายเต่าสองตัวไม่ใช่เหรอ?
ใช่ ใช่ ก็เมื่อกี้ไงที่เป็นคลิปสั้นๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีไหม
อ๋ออันนั้นใช่ไหม?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โถ ให้เห็นแวบเดียว
เนี่ยแหละ อันนี้แหละ
ให้เห็นแต่น้องถือกล้อง
อันนี้ส่งการบ้าน
อันนี้นะ
อันนี้
เออ
นี่ผลงานน้องเป็นไง เป็นไง
โอเค โอเค
เอ
เออ ไม่หลุดโฟกัส
อ ไม่หลุดนะ
เอ
มี dolly dolly ด้วยนิดนึง
อตามเต่าได้ครบ
อันน่ะเอ
เออ
อเป็นไง คุณพ่อเนี่ยก็เลยเอากล้องตัวนี้มาให้น้องเอาไปถ่ายเต่าสองตัว
โอ้
ผลเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอยากรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวติดตามว่าน้องจะได้สิบคะแนนไหม
ต้องได้แหละ
ถ้าคลิปพ่อไวรัลขนาดนี้ครูต้องเห็นแล้วไหม
ต้องได้แหละ ต้องได้แหละ
ครูต้องเห็นแล้วนะ
เออ แล้วภาพโอเคด้วย โอเคด้วยเต่าครบ
เนี่ย
แถมอะไรนกอะไรให้ด้วยอันนั้น
แถมนกกระยางเนี่ยเหรอ
นกกระยางให้ด้วย เออแถมให้ด้วย
เออเลิศนะ
เออ น่ารักจะตาย
นี่ถ้าเป็นออนนะก็คือบอกว่าพ่อถ่ายให้หน่อย ไหนๆละ
<laughs> เรานิสัยอะ
ถ่ายถ่ายเลย
นิสัยจริงๆเลย
ไม่ไม่เกรงใจไม่อยากจับงานของแพง
โอ
พ่อถ่ายให้หน่อย
้ เอาจริงนะ
อย่างนั้นแหละ
<laughs> ขี้เกียจ
ขนาดปลูกอะไรนะภูด่างยังให้แม่ปลูกให้เลย
<laughs>
แม่แม่ปลูกภูด่างให้หน่อย